ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ต้องบอกว่านะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ถือว่าเป็นจังหวะและก็โอกาสที่ดีมากๆกันเลยทีเดียวของชาวราศีมิถุนนั่นเอง เพราะเปรียบเสมือนกับดาวพลังงานของพฤหัสนั้นนะครับกำลังจะให้คุณแก่ดวงชะตาของคุณอย่างเต็มที่ พฤหัสก่อนหน้านี้นะครับมาทับตัวของคุณก็จริง แต่เขามาทับตัวในตำแหน่งที่เรียกว่าอ่อนแอนะครับหรือเรียกได้ว่าตำแหน่งที่เป็นปลานั่นเองทำให้นะครับในเรื่องราวของการส่งผลลัพธ์ที่ดีตรงนี้ยังอยู่ในจุดของการกระปิดกระปอยเอาแน่เอานอนไม่ได้ยังมีความไม่ชัดเจนกันเกิดขึ้น ซึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงนี้ล้วนแล้วแต่จะส่งผลลัพธ์ทำให้นะครับชาวราศีมิถุนดีขึ้นอย่างมากเพราะดาวพฤหัสเองนั้นนะครับมาจากสองภพเรือนด้วยกันสำหรับชาวราศีมิถุนเรียกว่าพฤหัสนั้นมาจากกัมมะหรืองานของคุณและพฤหัสนั้นมาจากในเรื่องราวของปัตตนิหรือเรื่องความรักของคุณนั่นเองทำให้การเปลี่ยนแปลงของเขานะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมในปีพุทธศักราช หกสิบเก้า นะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆในการกระตุ้นให้แก่ชาวราศีมิถุนนั้นประสบความสำเร็จได้ดีกันเลยทีเดียว เพราะนะครับการที่เขาได้อยู่ในตำแหน่งตรงนี้หรืออยู่ในเรือนกรกฎตรงนี้เปรียบเสมือนกับการที่เขาได้ตำแหน่งที่เป็นมหาอุดนะครับมันก็จะทำให้นะครับในเรื่องการงานของคุณดีมากทำให้ความรักของคุณก็ดีมากๆเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะสองเรื่องใหญ่ตรงนี้แหละครับมันก็จะส่งผลลัพธ์ที่ดีสุดๆกันเลยทีเดียวให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้สูงให้คุณนั้นเติบโตได้อย่างมากใครคาดหวังเกี่ยวกับตำแหน่งงานใหม่ใครคาดหวังเกี่ยวกับโอกาสงานใครคาดหวังเกี่ยวกับความสำเร็จด้านการงานทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนั้นล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ ฉะนั้นนะครับเรื่องการงานของคุณถือว่าเด่นมากๆกันเลยทีเดียวเช่นเดียวกันครับกับในเรื่องการเงินของคุณเพราะสิ่งที่สำคัญเลยก็คือการที่ดาวพฤหัสมหาอุดตรงนี้โคจรเข้าสู่ในเรือนกระดุมพระตรงนี้นะครับถือว่าเป็นเรือนการเงินของคุณอย่างเต็มที่การที่พฤหัสมาจากกัมมะการงานโคจรเข้าสู่กระดุมพระการเงินและแถมกระตุ้นให้เต็มเป็นตำแหน่งมหาอุดตรงนี้จะทำให้การเงินของคุณนั้นนะครับเพิ่มผลคุณทวีขึ้นมาประสบความสำเร็จได้อย่างมากมีโอกาสที่ดีมากๆนะครับเกี่ยวกับการเงินที่คุณจะสามารถสร้างความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเองเงินเยอะเงินมากกันเลยทีเดียวแหละครับการที่ดาวพฤหัสมหาอุดตรงนี้มาอยู่ตำแหน่งการเงินของคุณแบบนี้เท่ากับว่าจะกระตุ้นให้แก่ชาวราศีมิถุนนั้นใครคาดหวังเงินเยอะเงินมากเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตความสำเร็จด้านการเงินการเงินที่ติดขัดอยากให้มันหลุดพ้นจากปัญหาภาระทุกสิ่งทุกอย่างกับเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้จะถูกคลี่คลายทำให้สถานการณ์ทางด้านการเงินของคุณนั้นดีขึ้นมากๆกันเลยทีเดียวครับสำหรับในปีหกสิบเก้านี้นั่นเอง ส่วนในเรื่องความรักก็เช่นเดียวกันครับถือว่าโดดเด่นมากๆเพราะพฤหัสเองนั้นได้ตำแหน่งมหาอุดใครคาดหวังเกี่ยวกับรักใหม่ใครคาดหวังโอกาสใหม่ใครคาดหวังให้ความรักของคุณมีความราบรื่นสดใส รื่นเริงนะครับหรือว่ารวมถึงในลักษณะของการเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จได้ดีมากๆคนโสดก็มีโอกาสในการที่คุณจะสละโสดกันเกิดขึ้นคนที่มีคู่อยู่แล้วคู่คุณก็ราบรื่นกันดีมากๆมีความเข้าอกเข้าใจกันอย่างดีใครคาดหวังให้คู่ช่วยเหลือเกื้อกูลก็สามารถได้รับโอกาสนั้นได้อย่างมากกันเลยทีเดียวนั่นเองครับซึ่งคราวนี้นะครับพอย้อนกันกลับมาดูในเรื่องราวของดาวอื่นๆบ้างนะครับดาวเสาร์เองก็ถือว่าอยู่ในจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้นในช่วงของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับดาวเสาร์จะทำการโยกย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีมีนซึ่งถือว่าการย้ายของดาวเสาร์ตรงนี้จะโคจรเข้ามาสู่ในเรือนการงานเสาร์มาจากมรณะการที่มาอยู่ในเรือนการงานจะมีเกณฑ์การที่ต้องระมัดระวังนิดนึงครับสำหรับชาวราศีมิถุนจะมีเกณฑ์การที่เรียกว่าชาวราศีมิถุนนั้นจะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงงานกันเกิดขึ้นได้สูงมากนะครับคุณมีเกณฑ์การที่จะได้รับงานใหม่ขึ้นมาหรือโอกาสที่คุณจะต้องจบสิ้นกับเหตุการณ์เก่าๆทางด้านการงานความคาราคาซังทางด้านการงานการมีประเด็นการมีปัญหาเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกคลี่คลายตามลำดับได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดใครนะครับมีการงานที่ราบรื่นก่อนหน้านี้ก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้นได้อยู่อาจจะมีเรื่องราวของการกดดันขึ้นจนท้ายที่สุดแล้วคุณอาจจะมีการเปลี่ยนงานหรือนะครับจะมีรูปแบบของการงานที่จะต้องเปลี่ยนแปลงได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งนะครับทุกๆการเปลี่ยนแปลงเหมือนที่บอกไปล่ะมันก็จะส่งผลลัพธ์ที่ดีกันเกิดขึ้นได้มากกว่าเดิมนั่นเองฉะนั้นคุณต้องอย่าไปกลัวเกี่ยวกับการเปลี่ยนนะครับเพราะดูแล้วนะครับชาวราศีมิถุนเองมีโอกาสนะครับกับการที่คุณจะต้องถูกกระตุ้นให้ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นโดยเฉพาะในด้านการงานเพราะดาวเสาร์มาจากมรณะมรณะมาอยู่กับมรรคการงานตรงนี้มันก็จะกระตุ้นให้คุณเองนั้นจะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงจบจากงานเก่าอะไรบางอย่างหรือความคาราคาซังจากสิ่งเก่าๆบางอย่างได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่สุดท้ายผลลัพธ์ดีครับเพราะดาวพฤหัสดีนั่นเองพอดาวพฤหัสที่ดีตรงนี้ก็ถือว่าผลลัพธ์เกิดขึ้นในลักษณะของจุดจบที่สวยงามนั่นเองครับต่อให้อาจจะมีต้นเหตุหรือปัจจัยก่อนหน้านี้ที่เหนื่อยก็ตาม เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องการงานของคุณนะครับก็เหมือนที่บอกไปเลยว่าคุณจะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงนั่นเองก็ซึ่งถือว่าการเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างนั้นจะพร้อมนำไปสู่จุดสิ่งที่ดีกว่าเดิมนั่นเองซึ่งนะครับในช่วงของปลายปีนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงดาวใหญ่อีกดาวหนึ่งนั่นก็คือดาวพระราหูนั่นเองครับยี่สิบสองพฤศจิกายนราหูจะทำการโยกย้ายหลุดจากราศีกุมโคจรเข้าไปสู่ในเรือนมังกรตรงนี้ถือว่าดีมากเพราะก่อนหน้านี้ครับราหูเองนะครับเบียดเบียนกันอยู่ในภพสุภะเขาได้ตำแหน่งเกษตรหรือในเรือนเขาก็จริงครับแต่ความหมายของคำว่าราหูยังไงก็เบียดเบียนกันหมดความหมายของราหูที่โคจรอยู่ในสุภะก็เปรียบเสมือนกับการเบียดเบียนในเรื่องของการเติบโตความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของคุณนั่นเองแต่พอเขาหลุดออกไปนะครับและเขาก็เข้าไปสู่ในเรือนมรณะตรงนี้ทำให้ในเรื่องราวของการติดขัดในเรื่องราวอุปสรรคปัญหาต่างๆจะสามารถปรากฏให้เด่นชัดขึ้น คุณจะมีในเรื่องราวของการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่หยิบจับทำอะไรก็แล้วแต่มักจะได้รับความราบรื่นได้มากกว่าเดิมนั่นเองและเมื่อมาย้อนกันต่อนะครับในรูปแบบของดาวพุธกันบ้างนะครับวิเคราะห์กันต่อนะครับว่าในปีนี้ดาวพุธของคุณโคจรดีมากๆกันเลยทีเดียวโอกาสจังหวะของการพักองศาหรือโคจรวิปริตนั้นเกิดขึ้นเพียงสิบเก้าวันเท่านั้นก็คือในช่วงของวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์จนถึงวันที่สิบเอ็ดมีนาคมเท่านั้นเองครับฉะนั้นจุดจังหวะที่ดาวพุธของคุณนั้นนะครับค่อนข้างที่จะเดินอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีคราวนี้นะครับถ้าเกิดเรามาย้อนกันต่อในเรื่องดาวประจำตัวของคุณกันบ้างนะครับจังหวะพระองศาของคุณในปีนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้เสียหายอะไรกับคุณมากนักเพราะเป็นระยะเวลาของการที่โคจรวิปริตนั้นอยู่ในระยะเวลาอันสั้นสามช่วงเวลาด้วยกันนะครับช่วงเวลาละสิบเก้าวันเท่านั้นเองนะครับก็คือในช่วงตั้งแต่ยี่สิบกุมภาพันธ์จนถึงสิบเอ็ดมีนาช่วงตั้งแต่สิบแปดมิถุนาจนถึงเจ็ดกรกฎาคมและช่วงตั้งแต่สิบสองตุลาคมจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสามช่วงนี้นะครับแบ่งเป็นช่วงละสิบเก้าวันสิบเก้าวันและก็สิบเก้าวัน ทำให้นะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับจุดที่เรียกว่าพักองศาอาจจะมีจุดสะดุดได้บ้างนะครับเกี่ยวกับในเรื่องราวของการดำเนินชีวิตของคุณแต่ว่าการที่เขาเองนั้นไม่ได้สะดุดนานนะครับก็ถือว่าในปีนี้ถือว่าโดดเด่นกันเลยทีเดียวเพราะบางปีของคุณนั้นนะครับค่อนข้างที่จะสะดุดกันเป็นร้อยวันสองร้อยวันกันเลยทีเดียวก็มีเหมือนกันฉะนั้นในปีนี้ของคุณนั้นที่สะดุดเกิดขึ้นเพียงแค่ สี่ถึงห้าสิบ วันตรงนี้ค่อนข้างอยู่ในโหมดที่เรียกว่ารับได้อย่างสบายกันเลยทีเดียวล่ะครับทำให้นะครับในเรื่องราวของความราบรื่นของคุณในปีนี้ในปีหกเก้าถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียวที่จะขยับขับเคลื่อนให้แก่ชาวราศีมิถุนนั้นประสบความสำเร็จได้ดีมากๆในปีหกเก้านั่นเอง